สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2562 นะครับ ข้อสอบชุดนี้สามารถ นำไปใช้สอบภาคกของกพ.หรือข้าราชการพลเรือน หรือ สอบท้องถิ่นนะครับ ก็สามารถ นำไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่ 2 กันข้อที่ 2 โจทย์ถามว่าข้อใด มีอำนาจเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาว่าภารกิจของส่วนราชการสมควรเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก ช้อยมีดังนี้นะครับกไก่กพร ขอไข่ปลัดกระทรวงกควายคณะรัฐมนตรีงองูกพจจานสำนักงบประมาณข้อนี้ตอบข้อไหนครับ พูดข้อใดที่มีอำนาจเสนอ คณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาว่าภารกิจของส่วนราชการสมควรเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก ข้อนี้เฉลยเลยนะครับข้อนี้ตอบกพรนั่นเองกพรนั่นเองนะครับข้อกไก่นะครับอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. 2546 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 2 พ.ศ. 2562 ในมาตรา 33 บัญญัติว่าให้ส่วนราชการจัดให้มีการทบทวนภารกิจของตนว่าภารกิจใดมีความจำเป็น หรือสมควรที่จะยกเลิกปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงการดำเนินการต่อไปหรือไม่โดยคำนึงถึงยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทแผนการปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาและแผนอื่นที่เกี่ยวข้องรวมถึง กำลัง เงินงบประมาณของประเทศ ความคุ้มค่าของภารกิจ และสถานการณ์อื่นประกอบกันวรรค 2กำหนดเวลาในการจัดให้มีการทบทวนตามวรรค 1ให้เป็นไปตามที่กพร.กำหนดวรรค 3นะครับในกรณีที่ส่วนราชการ เห็นควรยกเลิกปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงภารกิจให้ส่วนราชการดำเนินการปรับปรุงอำนาจหน้าที่โครงสร้างและอัตรากำลังของส่วนราชการให้สอดคล้องกัน และเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบเพื่อดำเนินการต่อไป วรรคท้ายในกรณีที่กพร.พิจารณาแล้วเห็นว่าภารกิจของรัฐ ที่ส่วนราชการใดรับผิดชอบดำเนินการอยู่สมควรเปลี่ยนแปลงยกเลิกหรือเพิ่มเติมให้เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเมื่อคณะรัฐมนตรี เห็นชอบแล้วให้ส่วนราชการนั้นดำเนินการปรับปรุงภารกิจอำนาจหน้าที่ โครงสร้างและอัตรากำลังของส่วนราชการนั้นให้สอดคล้องกันนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับก็อยู่ในวรรคท้ายของมาตรา 34 นั่นเองก็คือ ในกรณีที่กพรพิจารณาแล้วเห็นว่าภารกิจของส่วนราชการที่ส่วนราชการใดรับผิดชอบดำเนินการอยู่ สมควรเปลี่ยนแปลงหรือ เปลี่ยนแปลงยกเลิกหรือเพิ่มเติมให้เสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเมื่อคณะรัฐมนตรี เห็นชอบแล้วให้ส่วนราชการนั้นดำเนินการปรับปรุงภารกิจ อำนาจหน้าที่โครงสร้าง และอัตรากำลังของส่วนราชการนั้นให้สอดคล้องกันนะครับ ดังนั้นข้อที่ 2 จึงตอบ ข้อกอไก่นั่นเองกพรนั่นเอง ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์มีทั้งหมด 4 Facebook ช่องทาง YouTube นะครับ ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า ช่องทาง TikTok นะครับ ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ ภาษาอังกฤษบัญชีว่า @ประพันธ์2523 @prapun2523 ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 2 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ